มาสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ผมบอกเลยว่าเราอยู่หน้าร้านเจ๊ไฝครับผม แต่ว่าเดชะบุญครับ
ครับ
เป็นโชคของเราอีกแล้ว เจ๊ไฝปิด
ปิด ปิด
เจ๊ไฝครับ เจ๊ไฝปิด แต่เดี๋ยวเราจะมาวันหลัง เขาบอกว่าเปิดตั้งแต่วันอังคารถึงวันเสาร์ แล้วเราจะทำยังไงเดีย
แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นนะรอบข้างอ่ะคือของกินมันเยอะแบบ
ผมโอ้โหแม่งเยอะแบบเยอะจริงๆมันจะมีที่แบบว่าคนต่อแถวเยอะคือร้านเจ๊ไฝกับร้านผัดไทยประตูหมีประตู
เออมันเยอะมาก ผัดไทย ประตูผีประตูผี
ใช่ แล้วทีเนี้ยถัดไปอีกนิดนึงเว้ย มันจะเป็นเวิ้งหนึ่งที่แบบว่าเฮี้ยน่าอร่อยมากอ่ะ
เออของกินเยอะมาก
มีหมูสะเต๊ะเย็นตาโฟ
เย็นตาโฟ
ก็เลยง่ายๆนะหมูมันง่ายไป
แต่เขาด่าเอาน่ะมันง่ายมันง่ายแบบ นี่กูพูดผิดก็ฮาแล้วเหรออะไรเงี้ยหมูสต๊อกก็มี
ครับหมูสะเต๊ะ มีก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
อ่า
มีอะไรอ่ะทับทิมแกบอะไรป่ะ
ทับทิมกรอบก็ยัง
เนี่ยเดี๋ยวก็โดนด่าอีก แล้วมันมีอะไรอีกอ่ะประมาณนี้แหละ
ข้าวเหนียวมะพร้าว
มะม่วงข้าวเหนียวมะพร้าวกินน้ำเฮียอะไรล่ะเดี๋ยวก็เลี่ยนหรอก
มีก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ด้วย
เขาบอกว่ามีคนเนี้ยดังมากตี๋เย็นตาโฟ
ตี
ตี๋เย็นตาโฟแต่ว่าแถวบ้านผมเป็นตีฮีด
ตีฮีด
ตีฮีด
คนอื่น
กูเนี่ย ช่างเจ๊ไฝเดี๋ยวเรามาวันหลังเดี๋ยวจะลองพูดผิดทั้งคลิปเลยไหม
ได้ป่ะ ได้เผื่
เอาให้ความรำคาญนะ
อพูดผิดไปเรื่อยๆอ่ะ
วันนี้เราก็พลาดจากเจ๊ฝอยไปแล้วไม่เป็นไร
เจ๊ไฝเจ๊ไฝเจ๊ไฝ
คลิปเฮียอะไรขัดทั้งคลิปเลย
เออไปจะไปตู่เย็นตาโฟดีกว่า
ไม่ตี
เรื่อยๆกันดีกว่าเอาเด้ออันนี้ก็เอาเหรอโอ้โห
ไปเดี๋ยวเราไปกินกันดีโก
ว่าแล้วไม่โดนด่าแค่นี้ก็เอาไป
ครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูเราไปกินอะไรกัน
ไป
ไปครับผมโคตรเหี้ยเลยพูดไปทั้งคลิป
We don't have to stay all night to be satisfied. There's a whole lot more to this than meets the eye. You just have to lead me on to what gets you high.
อี
ผมดื่มน้ำสิงนะครับ
เฮ้ยสปอนเซอร์เหรอ
ไม่รู้เผื่อเขาเห็น
<laughs> เรามานั่งอยู่ในร้าน
ผมดื่มน้ำสิงครับ
อะไรถึงร้านแล้วเขาให้ตังค์หรือไง
ไม่ให้เผื่อเขาเห็น
ผมก็ดื่มคริสตัลนะครับ
แข่งกันเลยใครเห็นก่อนก็มาเข้ามาเลยครับ เฮ้ยคุณผู้ชม
โอเค ครับ
คือเท่าที่ผมเห็นเนี่ย
ครับ
หลายร้านมากแล้วสุดยอดมากนั่งปุ๊บทุกร้านสั่งได้หมดเราจะเดินไปดูเนี่ยว่ามีอะไรบ้างก็เกรงว่าจะไม่สะดวก
ก็กระไรอยู่กระไรอยู่
กระไรอยู่เกรงว่าจะไม่สะดวกเพราะว่าเขากำลังทำอาหารกันอยู่
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยเราก็มีสัมมาคารวะนะ
คารวะ
เฮ้ยเมนูแนะนำ200 เฮ้ย
ต้มยำทะเลเดือด
ลองไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โหดนะเมนูแนะนำเขาต้มยำทะเลดูด
ทะเลเดือดดิไปดูดอะไรอ่ะอ๋อพูดไปทั้งคลิป
มา
ที่นี่ก็มีน้ำส้มแคะเหมือนกัน
ส้มคั้น
น้ำส้มแคะ
กาเล็กชิบหาย
ไม่ใช่นั่นมันแคะฟัน
เอาเหรอ
โอ้ยเฮียบ้าเหรอ ขอบคุณค่ะ
ต้มยำทะเลเดือดจัดมาเป๊กเลย
ไหนอ่ะ ต้มยำทะเลเดือด
มีป่ะ เอาเป็นอย่างเงี้ยเลยอ่ะไม่มีเส้นเป็นเกาเหลาใช่ไหม
เป็น
เอาเนี้ยหนึ่งครับ
ครับผมไม่เอาเส้นนะครับเอาเป็นเกาหลีเลย
เกาเหลาแล้วก็เดี๋ยวอย่างอื่นเราติ๊กเอาป่ะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อ่ะติ๊กไหม
เตี๋ยวคั่วไก่เตี๋ยวคั่วไก่
มียำมาม่าหมูสะพรึงด้วยนะ
เอ้ยหมูนี่ดิ
หมูสะพรึงจริงๆไม่ได้พูดผิด
จริงเหรอ หมูสะพรึงเป็นไงวะ
ไม่รู้
ลองเลยป่ะเอาลองเลยยำมาม่าหมูสะพรึงหนึ่ง
อ่ะจัด เอออ่ะไปเดี๋ยวเราไปสั่ง
เหลือหมูเต๊ะกับข้างหน้าใช่ไหม
ใช่
กลัวคนนั่งไว้จองโต๊ะไว้ก่อนดีกว่า
ปิดร้านเลยนะถ้าทำอย่างนั้นอ่ะ ร้านเขาปิดเลยนะต้มเกี๊ยวปอปัวปอบ
อาหารทานเล่น
เอาไม่ใช่ไอ้นี่เหรอหอยจื้อเหรอ
หอยจ้อ แพกึ๋น
แค่เกินวันนี้ยังไม่มี
แค่เกินบันนี้ยังไม่มีเนาะ
แพกึ๋น ไม่มีนะ
เกี๊ยวกับอะไรนะคือกล้วย
คือกล้วย
ไปเลยไปสั่งหมูสะเต๊ะกันดีกว่า
ไปเดี๋ยวเราหมูสตาร์กัน
สะเต๊ะ
เอาชุดไหนกลางหรือชุดใหญ่ไหม
ชุดใหญ่ชุดใหญ่20 ไม้
ไม้ไหมกูกินคนเดียวก็40ไม้แล้วอะ
หมูสะเต๊ะ
ไม้เปล่านี่แหละ
กินไม้เหรอโอ้โหยิ่งกว่าปวกอีกนะเอาหมูสะเต๊ะชุดใหญ่ครับ
ใช่ เอาหัวหอม100ครับพี่
เบยชอบเหรอ
จะเอาไปทำเหี้ยอะไรหัว 100มึงชอบอ่ะ
ชอบเหรอ
อันนี้เรา
อันนี้สามารถหยิบไปนั่งเลยได้เลยใช่ไหมครับ
ใส่ถ้วยให้หน่อย
สามครับ
เอา3ถุงครับ
สามถุงสามถ้วยเขาบอก
โอ้ยมึงจะเปลืองถ้วยทำไมล่ะเฮ้ยเขามีสั่งนี่ด้วยดิลิเวอร่าเลยเนี่ย
เอางั้นนี่ Delivery เวล่าอะไรไม่รู้วะ
อ๋อ LINE MAN
ลาออ LINE MAN ก็มี LINE MAN
โอ้ยหลายคนเลย
ไปนั่งกินที่โต๊ะกัน
โหอร่อยเลยอ่ะ
ยังน้ำเปล่า
อร่อย
เลยอร่อยเฉยของเต็มไปหมดเลยดูดิมันจะมีเวลาแบบเราหิวมากๆอ่ะเราจะสั่งอะไรโดยไม่รู้ตัว
ใช่
สุดท้ายพอเห็นแล้วแบบไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮียจะหมดปะวะ
<laughs> ไง เขินเลยพี่มองว่าผมไม่กล้ากินเลยว่ะ
ทิป
QC ร้าน QC ร้านอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะยาม
เฮลซี คุณเรียกให้มันดีๆหน่อยดิ
ไหม
Security
Security เหรอ
ครับผม Security
Security หรือเปล่า
Security
อ๋อ Security รอชิมก่อน
เป็นไงรสชาติมันเหมือนปอบเปี๊ยะไหมเหมือน
ลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นปลาที่ใส่เย็นตาโฟอ่ะ
อ๋อเหรอ
เหมือนหอยจ้อ
โห
เนาะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
เขาให้จิ้มเขาให้จิ้มเขาไม่ได้กินขนาดนั้นเดี๋ยวก็เหนื่อยกูอีกพาไปส่งโรงพยาบาลอีก
<laughs> เป็นโรคอะไรอ่ะ โรคโอเวอร์โดสน้ำจิ้มไก่
มาต่อไปเกี๊ยว
<laughs> นี่ต้องคู่กับน้ำบ๊วยนะครับผมไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ครับน้ำบ๊วย น้ำบ๊วยนะฮะน้ำบ๊วย
น้ำบ๊วย
แม่เพื่อนผมชื่อบ๊วยไง
จริงเหรอ
ด่าผ่าน
แม่บ๊วย เป็นไงเกี๊ยวเขา โอ้
โอ้โห
เป็นไงเขาไม่ได้ทอดค้าง
ก็ดีอ่ะ ก็ไม่ได้แห้งไม่แบบเกี๊ยวเป็นแบบอะไรแข็งๆกินแล้วไม่อร่อยอะไรเงี้ย
หอยทอด
หอยทอดทอดทอดเรามาหอยทอดกัน
เขาเสิร์ฟมาเป็นแบบกระทะร้อนเลยนะ
กระทะร้อน
ไม่รู้อ่ะกูเล่นผิดทั้งคลิปอ่ะ <laughs> เขาต้องราดอะไรอ่ะนี่ป่ะนี่ครับผมคุณ
ซอสพริก ลายไปเลย
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะคุณ
ใช่ อย่างหอยนี่ก็เป็นหอยแมลงพี่นะฮะ
แมลงภู่หางกี่ปีอ่ะ <laughs> ผมไม่ถนัดเลยขอใช้ช้อนแล้วกัน
เออเฮ้ย
อร่อยไหม
เฮ้ยดีนะ ดีนะไม่ได้ว้าวอ่ะ
ปกติอะที่อื่นแป้งมันจะแข็งนะ
โอ้ยนี่ไม่แข็ง
ก็แข็ง <laughs> เหมือนเดิม
กรอบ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 
หยอกหยอก
กรอบ
แป้งเหรอ
ไอ้ถั่วงอกอะเมื่อกี้
<laughs> โอ้อร่อยจริงเลย มันคือยำไหมอันเนี้ย
ใช่เขาบอกว่าเป็นยำหมูสะพรึงอะไรคือคำว่าหมูสะพรึงเขาคงเป็นหมูเยอะอะ
คืออะไรอะ รวมหมูหรือเปล่าหมูกรอบหมูแคบหมูหมูสับอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยำมาม่า
ใช่รวมหมู
ปิ๊บปิ๊บ ผมอยากกินเย็นตาโฟอะ
ก่อนจะถึงหม้อไฟเขาอะอันนี้ก่อนไหม
อ๋อเหรอเย็นตาโฟโฟที่หมายถึงสีใช่ไหม
น่าจะเป็นไม่น่าจะใช่ภาษาอังกฤษนะหมายถึงสำหรับเขานะ
อ๋อ อ๋อหยวนเต้าฟู่
เออเออเออใช่ใช่แล้วเหมื
โอ้ยเหี้ยพี่โอนแม่งโคตรรู้อ่ะหยวนเต้าฟู่
อนมันพูดผิดมาอะยังไงอะมันเป็นยังไง
ได้หยวนเต้าฟู่หยวนเต้าฟู่เย็นตาโฟเนี่ย
อ๋อ เออเออเออ
มันเพี้ยนมาไง
เออมัน
เพี้ยนนะไอ้เหี้ย
พี่อะพี่อะพี่อะ
มากูเนี่ย
เออ
อู้อู้อู้ อู้
เมียโปเหรอ
นะ
เมียโปเหรอ
เมื่อวานนะเด็ก
เออเมียโปเมื่อวานเลยเหรอ
นะ
ไม่แปรงฟันไม่อะไรเลยเหรอ
เมื่อวานกินของอร่อยมาพี่ไม่อยากแปลง
โอ้โห
อุ้ยไม่ต้องปรุงเลยนะอร่อยเลยนะไอ้เรื่องมาเล่นไป ไม่ธรรมดา
อืม
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาโอ้โหไม่ธรรมดา
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ดี
อร่อยมากอร่อยจริงเลยอร่อยจุงเบยครับ
เดี๋ยวนะหนังปลาไปสองถุงแล้วเหรอหิวอ่ะชอบเหรอชอบกินเหรอฮะ
อร่อยจุงเบยครับผม อร่อยเลยครับอร่อยแบบไม่ต้องจ้างเลยครับ
เหมือนเขาให้ตังค์เลยแบบพี่ ลองอันนี้ด้วย
<laughs> โอ้โห นี่ไม่ใช่กุ้งธรรมดานะน่ะ
เฮ้ยกุ้งอะไรโอ้ใหญ่มากอะนะ
กุ้ง ได้ตัวใหญ่
เหมือนเดิมเปี๊ยบ
เบียบไม่มีเปลี่ยนล็อกอะไร อะไรอะปูไหม
เออปู
เฮ้ยปูมาเป็นแท่งอย่างนี้เลยเหรอดูดิคุณผู้ชม
โอ้ อุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยนะ200ถูกมากเลยนะ
เออ
เฮ้ยบ้าจริงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยดีมากเลยอะแบบสัมผัสแรกที่แบบกินลงไปอะ
ไอ้เหี้ยอร่อยสัสๆขอพูดหยาบเลยอร่อยสัสๆอร่อยมาก
ไม่เหมือนเย็นตาโฟที่เคยกินมาเลยว่ะ
เออแล้วเนื้อปูอย่างแน่น
เออ
เนื้อปูแน่นมากลองกุ้งไหมคนละตัว
กุ้งกุ้งกุ้ง
หนูอยากกินเจิ้ง
<laughs>
โอ้แล้วตัวใหญ่มากดูดิคุณผู้ชมดูเลย
เออ
เฮีย โอ้ยอย่างนี้ต้องดูไม่พักเลยอะ
กุ้ง
ผู้หญิงอะเดี๋ยว โอ้โห
เฮ้ย
นี่อร่อยมาก อร่อยมาก
เฮ้ยเฮ้ยอร่อยไปพี่อร่อยไปมึงอร่อยไปเช็ดปะเนี่ย
อร่อยมาก
มาครับ
โอมาเถอะนะกะไรแม่มา
เรากิน แม่
โอมาเถอะนะกะไรแม่มา
แม่ มานาน มานานไปหน่อย
<laughs> หลังจากที่เรากินนั่นไปแล้ว
กินข้าวมาเฮ้ย
เดี๋ยวลองดูได้มีอะไรกินบ้างวะ
นี่อะไรขนาดนั้นน่ะบ้าเหรอเหมือนต้องมะม่วงปั่นป่ะ
<laughs> ใช่ป่ะมะม่วงปั่นหรือเปล่าครับเนี่ย
เอามะม่วงปั่นแก้วหนึ่ง
บ้าเป็นไงบ้างอะ
เหมือน มะม่วงหวานมะม่วงสุกอ่ะแล้วก็ปั่นๆแล้วมันก็รสชาติมะม่วงสุกอยู่แบบคงที่
ไอ้เหี้ยอร่อยสัตว์อะ
ดีมาก
วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งเลยที่ผมคิดว่าแม่งแบบไม่ผิดหวังมันเกินคาดเลยอะ
ใช่อร่อยหมดเลยอ่ะ
คือตอนแรกอะมาร้านเจ๊ไฝแต่ปิดแล้วก็เลยมากินตรงนี้กันดูว่ามีอะไรอร่อยบ้างแถวนี้
ใช่
ตี๋เย็นตาโฟอร่อยมากยังไงก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับผม
กด subscribe ไลค์แชร์
subscribe ไลค์แชร์
เอ้ย
ผมเรียนมาพ่อเป็นฝรั่ง
เอาแม่อะ
คนขายไง
แค่นี้เหรอ
น้องก็เป็นพริกเกลือ
เอ้ยไม่เกลือ
<laughs> ใช่
น้องแปลกจังวะพี่ เดี๋ยวไปป้าเฉอยต่อเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวว่ากัน อะไรนะ
เดี๋ยวไปป้าเฉอยต่อ
โอ้ยเฮียไม่กลับ9 โมงเช้าเลยเหรอบ้าเหรอคุณ <laughs> สวัสดีครับผม
เออ
กราบขอบพระคุณครับผม
เฮ้ย
ชอบบ๊อบมาเล่ชอบบ๊อบมาเล่ชอบบ๊อบมาเล่ <laughs> ชอบป่าบ๊อบชอบป่าบ๊อบ
อ๋อชอบป่ะบอส
ชอบป่าบ๊อบ
จ่ายตังค์ก่อนไหม